หวัดดียูทูบและผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Second Piece กันแล้วนะ ซึ่งเป็นเกมวันพีซที่ไม่น่าจะใช่วันพีซอย่างเดียวนะฮะ มันมี Gojo แล้วก็มีแบบว่าอิตาโดริโดจินะครับหรือว่าแบบ Sukuna อยู่หน้าปกเกมแล้วก็ game pass ด้วยนะ มันไม่น่าจะใช่วันพีซอย่างเดียวแล้ว แต่ว่าบรรยากาศมันคือวันพีซเลยนะฮะอ่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวขายเรือนะครับนี่ตัวขายเรือนะครับก็เดี๋ยวขอดูเรือหน่อย เออไหนว่าเรือ ไม่มีเรือออกมาอ่ะโอ้นี่ฮะ นี่คือเรือนะครับนี่ฮะ เหมาะสำหรับการออกผจญภัยครั้งแรกนะครับ แล้วก็นี่คือการต่อย นี่การต่อยรู้สึกว่าเกมนี้กดไปมันจะ delay หรือเปล่านะครับ แต่การต่อยก็เท่ใช้ได้นะครับ โอเคก็เราไปดูในตัวหมู่บ้านกันดีกว่านะ หมู่บ้านมีอะไรขายเยอะเลย อันนี้ตัวเซตสปานะครับ โอ้โหเย็ดเคมีหนวดด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ขายดาบนะฮะ ดาบอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย นะฮะ อ่า ตรงนี้มียูจินะครับ เอ้ยไม่ใช่นี่ Sukuna นี่ โอ้โหต้องใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อย gem นะครับในการแลก Sukuna นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพชรเนี่ยหาไง เดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังแล้วกันนะฮะ มาตรงนี้ก็จะเป็นที่ฟาร์มเวลนะ โอ้ เป็น เป็นมอนผู้หญิงด้วยนะครับ โอเคก็รับ quest ตรงนี้นะฮะ ฆ่าบัณฑิตสามตัวนะครับนะเดี๋ยวลองตีก่อน โอ้โหเฮีย บัณฑิตต่อยอย่างตึง โอ้โหเออ มาดิเออเออเออเอ้ย นี่โอ้ยเป็นไง เฮ้ย คือวิธีหา gem ก็คือต่อยพวกนี้ก็ได้ gem เลยนะฮะ นี่ โอ้ยทรงผมเปลี่ยนด้วยนะ <laughs> เฮ้ยทรงผมเปลี่ยนว่ะดูดูดูเดี๋ยวผมฆ่าตัวนี้ก่อน อือเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยแพ้ แพ้เลยนะฮะโอ้มีมีบัณฑิตบัณฑิตทรงโกจิต้าด้วยนะครับนี่ฮะ เยส นี่เสียงเพลงนะครับ อันนี้บัณฑิตทรงผมโกจิต้านะครับผมนี่ฮะเวลาที่มอนตายมันจะเปลี่ยนทรงผมครับผม อ่าโหเหี้ยประหลาดว่ะโอเคสำหรับใครที่สนใจร้านรับฟาร์มแนะนำร้านนี้เลย ร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆถึงจะมีบริการกด game pass แล้วก็มีเติม Robux มีแบบว่าบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวผมจะขอฟาร์มเวลสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเวลจนถึงเกาะทหารเรือนะครับผมผ่านมาเกาะบากี้นะครับแต่ว่าเกาะบากี้มันไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ผมก็มาฟาร์มเกาะทหารเรือนะฮะบอกเลยว่าเกมนี้คือฟาร์มง่ายมากนะครับผมฟาร์มง่ายและฟาร์มเพลินมากเลยนะฮะนี่นี่คือดาบแบบว่าดาบที่ซื้อมานะครับดาบคาตานะนะครับ มันสามารถปาด skill ขึ้นได้ครับนี่ นี่เลเวลพุ่งปู๊ดเลยครับแล้วก็ skill effect การฟันการใช้ skill เนี่ยมันสะใจมากครับเนี่ยเสียงฟันแม่งสะใจนี่ฮะ ไล่ปาดทีเดียวตัวทีเดียวเตกเลยอะนะโคตรมันเลยครับเกมนี้นะฟาร์มเพลินไม่เครียดแน่นอนครับสำหรับใครที่ไม่ชอบการฟาร์มยากๆนะบอกเลยว่าไม่เครียดนะนี่ฮะ นี่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะเสียงเอฟเฟกต์ตอนฟันเนี่ยสะใจสุดๆไปเลยนะฮะนี่แล้วก็เวลาที่ level up มันก็จะมีเสียงแบบ level up แบบสะใจฮะ โคตรมันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมจะขอฟาร์มเพชรเรื่อยๆนะผมจะดองเพชรไว้สัก ห้าพัน เพื่อไปซื้อซูคุนะแล้วก็ผมจะไปซื้อดาบแสงมันมีดาบแสงขายอยู่นะครับแล้วก็มีโกโจด้วยเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์เยอะๆก่อนละกัน โอเคครับก็ตอนนี้ก็เจอร้านสุ่มผลสักทีนะฮะนี่ครับก็จะเป็นร้านแบบว่ามีผู้หญิงมาขายตรงนี้เลยแล้วก็ตรงกลางนี่จะมีซูคุนะด้วยแต่เลเวลมันเยอะชิบเป่งเลย สองพันห้าร้อย นะครับดูซิว่าผมจะไหวเปล่าเฮ้ยดูโอ้มันยิงไฟยัดเข้ อืมอืมดูท่าไม่น่าเอ้ยก็น่าจะไหวอยู่นะนี่ อะดีมาโอ้ ทีเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโอ้โห วิให้เจมสามร้อยเลยครับนี่ฮะเฮ้ยแล้วตรงนี้มีกล่องด้วยฮะกล่องแล้วเนี่ยโอ้เก็บแล้วได้ตังค์นะครับนี่ฮะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกจะได้ผลปีศาจด้วย นี่ผลควัน เฮ้ยผมได้อะไรก็ไม่รู้ฮะได้นิ้วสุคุนะ <laughs> เฮ้ย กินแล้วนะครับกินได้เปล่ากินไม่ได้นะครับรู้สึกว่าอาจจะต้องแบบเอาไปแลกหรือเปล่านะครับส่วนผลสโมกที่ผมกินยังวะ ผมกินแล้วแหละมั้งเนี่ยโอ้นี่ฮะนี่คือท่าแรกนะครับโอ้มีการแบบระเบิดเอฟเฟกต์ด้วย นี่เฮ้ยเล็งไปทางไหนก็ได้ด้วยนะฮะเล็งแบบทิศทางอ่ะ เนี่ยเจ๋งเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยววางนิ้วไว้ตรงนี้ดีกว่ากลัวหายว่ะนี่มันต้องเอามาแลกมั้งเนี่ยนะเฮ้ยหรือว่าเอาไปแลกที่ไหนวะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมตายฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวางไว้ตรงพื้นนะมันอาจจะหายไปก็ได้นะภายในหนึ่งนาทีนะครับโอเคไม่วางแล้วกันอ่ะโหท่าที่สอง เฮ้ยมันเท่ว่ะเฮ้ยโอ้โห อันนี้เป็นควันขโมงนะครับควันขโมงส่วนท่าที่สี่ว่าไงไม่มีนะครับท่าตัว F ไม่มีท่าบินนะครับโอเคก็เดี๋ยวสุ่มผลกันดีกว่า อ้าว เกิดอะไรขึ้น <laughs> หลุดเฉยเอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ก็หลุดเกมใช่ไหมแต่ว่าไอ้นิ้วซูกุนะที่ผมได้มาไม่หายนี่ฮะ เออมัน save เข้าตัวเราเลยนะฮะไม่หายด้วยเจ๋งเลยนะโอเคก็ทำการสุ่มผลดีกว่าเฮ้ยผลไฟ น่าจะเป็นผลไฟหรือไม่มันไม่ก็มังกรหรอวะเนี่ยนะโอเคกินเลยแล้วกัน ผล flame นะครับโอเคก็ท่าแรกเลยก็จะเป็นหมัดไฟนะครับแล้วก็ระเบิดเล็งทิศทางได้ cooldown ก็ไวด้วยเนี่ย เฮ้ยแม่งสวยว่ะ skill แม่งสวยจริงครับ นี่นะฮะส่วนท่าสองเป็นการใช้เสาอัคคีนะครับแล้วก็ท่าสามจักรพรรดิเพลิงนะครับอุ้ยสวย สวยเลยนะสวยเลยชอบนะครับผมเอฟเฟกต์เกมนี้แม่งใช้ได้เลยนะครับผมอาท่าสาม จะเป็นการใช้จักรพรรดิเพลิงส่วนท่าสี่ว่าไง มีแค่สามท่าเท่านั้นเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่มีท่าบินนะครับโอเคมาต่อกันดีกว่าครับ อันนี้ดำๆแบบนี้น่าจะเป็นผล Dark Fruit ไอ้ผล bomb ครับผล bomb บัมมาบัมนะครับโอเคนี่ท่าสองระเบิดท่าสาม โอ้ คล้ายๆกับฮาคิราชันนะครับนี่ฮะ จะเป็นการแบบว่าระเบิดแบบอย่างนี้เลยนี่ โอเค โอ้เท่เท่เลยนะครับผมโอเคต่อไปจะได้ผลอะไร ผลอันนี้น่าจะผลพาวว่าผลตีนหมีไอ้กุละว่ะโอเคผลกุละนะครับ ไว้ท่าแรกไปขึ้นกระแทกนะครับส่วนท่าสองเป็นขึ้นกระแทกแบบนี้ส่วนท่าสาม เรียกสึนามิหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นท่ายิงขึ้นอ๋อท่าสี่ เรียกสึนามินะครับอุ้ยสวยว่ะ เอาเลยได้เกมดีมาเล่นแล้วครับคุณผู้ชมอ่ะต่อไปจะเป็นผลอะไรฮะ แต่รู้สึกว่ามันฟาร์มง่ายมากเลยนะเอออันนี้ผลบอมปะ นี่ผลไฟนะผลไฟแล้วก็ อันนี้ผลความนะครับหรือว่าจะหมดแล้วอ้อผลทรายปะ อ่าผลทรายฟูด ท่าแรกเป็นการยิงพายุนะครับคอคไดจระเข้ส่วนท่าสองเป็นการเปิดบ่อโอ้ท่านี้น่าจะฟาร์มดีส่วนท่าสามอุ้ยท่าไม้ตายแล้วว่ะ อันนี้น่าจะต้องยิงใส่มอนหรือเปล่าเนี่ยท่าสี่ก็ ไม่มีนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีท่าบินนะผมอยากให้มีท่าบินมากเลยเอออันนี้ผลอากุระนะครับผลทรายนะครับ มาดูซิว่าจะมีผลอะไรแปลกๆไหม เฮ้ยผลบอมอีกแล้วอ่ะโอ้โหหมดแล้วมั้งเนี่ยนะน่าจะ ไม่มีอะไรมาเพิ่มแล้วนะครับผมนี่ก็ผลบอม ผลอะไรผลกุลาฟูด ผลแสง เย็ดได้ผลแสงนะครับ โอ้มาเว้ยผลแสงว่ะโอเคกินเลยแล้วกันนะครับ หวังว่าเอ้ยนี่ฮะผลแสงมีท่าบินนี่มาสักทีครับท่าบินนะครับ อ่าโอเคก็ดูท่าแรกกันดีกว่าท่าแรกเป็นการยิงลำแสงนะครับนี่เป็นการยิงลำแสงแล้วก็ cooldown โคตรไวอะดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงเลย ขี้โกงเกินนะครับ เนี่ย ยิงแบบรัวๆได้ด้วยครับโอเคก็ท่าสองโอ้ยกระจกยาตะนะครับอ่ากระจกยาตะเป็นการแบบ พุ่งไปแบบนี้เหมือนในอนิเมะเลยนะครับแล้วก็ท่าสามก็จะเป็น ฝนแสงนะครับอ่าฝนแสงอุ้ยเท่ว่ะเหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งโกงชิบเป่งเลยนะแล้วก็ท่าสี่ว่าไง ไม่มีมีแค่ท่าบินค่าท่าบินนะครับเนี่ยสามารถบินได้นะครับโอเคก็ถือว่าผลแสงก็ใช้ได้เลยนะโอเคส่วนอ่า cooldown การบินนี่ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับโอเคมันจะมีอะไรอีกไหม อ่าต่อไปผลแสงอีกแล้วโอ้ได้ผลแสงแล้วเว้ย ผลกุละนะครับผลทรายนะครับ อ๋อมันจะมีระดับนะครับไอ้นี่ไอ้นี่ common นะครับนี่สีขาวๆนะครับแล้วก็สีฟ้าก็จะเป็นระดับ rare สีเขียวก็จะเป็น uncommon ใช่ไหม อ๋อผลแสงนี่ระดับเลนะครับเอ้ยหมดแล้วมั้งเนี่ยนะไม่น่าจะมีผลอะไรเพิ่มมาแหละ มีไหมเนี่ยผลมังกรเนี่ยนะ ไม่น่ามีหรอกนะโอเคก็เอาแค่นี้แหละนะครับโอเค ถือว่าได้ผลแสงมาก็ถือว่าโชคดี โอ้เวลาที่เราวางไว้นะครับ เออมันจะหายไปในหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราเก็บไว้ดีกว่าไม่รู้ว่าเก็บใส่กระเป๋าได้เปล่าแต่ว่าเราไปดูเกาะอื่นๆกันดีกว่าซูกุนะนี่น่าจะเกิดประมาณแบบสามสิบนาทีหรือบ้างนะอืมไปไปดูโอนิกาชิมะดีกว่าครับเกาะไคโดครับผม โอเคครับก็น่าจะมีไคโดนะครับนะซึ่งน่าจะ drop ผลมังกรหรือเปล่า เฮ้ยข้างในกระโหลกนี่คือแดงฉ่ำเลยครับแล้วก็ตรงนี้ น่าจะไม่ใช่ไคโดเอ้ยนี่มันแชงคูดนี่ แล้ว <laughs> ไอ้เชี่ยดาบเซเบอร์ <laughs> อย่างยาวนะฮะโอ้ไอ้เชี่ยแชงคูดดาบยาวชิบเป่งแล้วก็มีโอกาส drop สามเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคผมจะลองใช้ลำแสงยิงนะครับ โอ้ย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 เจ็ดน่ากลัวว่ะ น่ากลัว เฮ้ยแต่ว่าตีเราไม่เข้าอ่ะนี่สู้ได้อยู่ เอ้ยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอ้การต่อสู้เกมนี้ก็มันเหมือนกันนะนี่นะถ้าเกิดว่าใครอยากมันขึ้นอยากให้ตึงขึ้นก็อัพ stack น้อยๆนะครับรู้สึกจะมีที่ reset stack ด้วยนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะอัพเลือดแล้วกันนะแล้วก็อัพ damage แค่อย่างละ หนึ่งร้อยเพื่อความตึงนะครับเพื่อสู้กับบอสตึงๆหน่อยอะเรามาดูการสู้กับบอสดีกว่าครับแหมแชงคูดน่าจะปาดผมทีเดียวตายนี่ไงเอาว่าไงโอ้โหเฮีย ตึงจริงฮะถ้าเกิดว่าอัพแค่นี้มันตึงจริงเอาสุคุนะเกิดพอดีฮะเอ้ยแต่ว่าผลปีศาจไม่หายว่ะ เจ๋งเลยฮะโอเคสู้กับสุคุนะดีกว่า นี่ใครอยากมันๆตึงๆก็อัพประมาณนี้ครับ นี่ได้ตึงแน่แต่ว่ามันมันมันรู้สึกตึงไปผมว่าอัพ stack เพิ่มดีกว่านะเออโอเคเราไปดูเกาะที่ยังไม่เคยดูหรือว่าเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์เพชร ฟาร์มเพชรดีกว่าว่ะผมฟาร์มเพชรเพื่อไปซื้อโกโจกับสุคุนะดีกว่าครับคุณผู้ชม โอ้โหเกาะทะเลทรายโคตรสวยนะฮะนี่ต้นกระบองเพชรนะฮะอ่ะนี่คือนี่คือบอมบอมแมนบูมแมนใช่ไหมบูมแมนอุ้ยตีง่ายๆเลยนะครับไอ้ตัวนี้ก็มีบอสนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสทรายว่ะ น่าจะไม่ drop อะไรหรอกแต่เลเวลต้อง สองพันเนี่ยเลเวลโคตรเยอะเลยครับ นี่ โอ้ชิวๆนะฮะใครได้ผลแสงไปชิวอะนะครับผม น่าจะเป็นผลที่เก่งสุดในเกมแล้วอะแต่ว่าเกาะทรายมีอะไรขายไหม ไม่น่ามีแต่ตัวผมคิดว่าในบ้านนี้น่าจะมีนะฮะมีไหมมีไหม ไม่มีจริงๆแหละนะโอเค เอาโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับก็คือดาบนี้นะครับอันนี้ได้ได้มาจากไหนก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า skill แม่งเหมือนเซเบอร์เลยนะฮะนี่โอ้โหอย่างเท่นะครับเป็นการหมุนตัวแล้วก็เป็นคลื่นสีแดงเหมือนดาบเชงคุดเลย ส่วนท่าสอง ก็จะเป็นการยิงคลื่นแล้วก็ระเบิดไปแบบนั้นนะครับนี่ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเซเบอร์เลย เออมันน่าจะเป็นดาบอันเดียวกันแล้วแหละนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าเอาออกมาใช้ให้ดูนะครับ นี่ฮะอ่ะ มันคือแบบว่าดาบโคตรยาวครับดาบเซเบอร์นะฮะนี่ฮะ โคตรยาว <laughs> นะส่วนการฟันก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นการฟันแบบนี้ ส่วน skill ฮะนี่คล้ายๆกับดาบเมื่อกี้เลย นะแล้วก็ท่าสองก็จะเป็นแบบนี้ นี่ระเบิดนะฮะอาจจะยิงไม่โดนก็เอาใหม่นะเอาใหม่ก่อนปับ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 เอาวืดวืดเลยนี่ยิงเข้าไป ยาตะมินเลอร์นะครับนี่คือเกาะทะเลทรายนะคุณผู้ชมโอเคก็ไปดูเกาะนั้นก็ดีกว่าเกาะนี้คือยังไม่ได้มาเลยมันคือเกาะอะไรเนี่ย เกาะสีส้มนะครับมีสีส้มนะครับโอเคก็ ในนี้รู้สึกจะไม่มีบอสนะครับอาจจะต้องรอเวลาเกิดหรือเปล่านะแล้วก็เกาะนี้ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ครับตรงนี้นะครับผม เฮ้ยโยรุเหรอโอเคซื้อเลย ได้ไหม ไม่ได้ว่ะรู้สึกว่าอาจจะต้องเอาอะไรมาแลกหรือเปล่า อาจจะต้องใช้ตังค์เนี่ยตังค์ผมไม่พอครับขาดเยอะเลยนะครับโอเคมีอะไรขายไหม ข้างล่างมีฮะข้างล่างมีอะไรเนี่ย random food เอ้าทำไมกลายเป็นเบรีอะ อันนี้เป็นร้านเบรีนะตรงนั้นเป็นร้านเพชรนะไอ้เกาะสุคุนะเนี่ย ผลเฟรมผลกุระผลอะไรก็น่าจะเหมือนตรงนั้นเลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตรงนั้นเพียงแต่ว่าตรงนี้มันใช้ตังค์นี่ผลแสงก็ได้นะครับโอ้ได้สองผลเลยอ่ะกลับไปที่เกาะแรกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูสุคุนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคสุคุนะนะครับตอนนี้ผมก็มีนิ้วสุคุนะเรียบร้อยแล้วคาดว่ามันจะต้องเอาไอเทมมาแลกนะครับ ได้ไหม เอ้าไม่เห็นได้วะ สองพัน gem ไง สองพัน gem ทำไมไม่ได้อะหรือว่าต้องใช้ห้าอัน โอ้ให้ใช้ห้าอันเลยมะเนี่ย ห้าสุคุนะนะครับโอ้โหต้องหาห้าอันว่ะคลิปนี้คงจะไม่มีรีวิวพวกสุคุนะกับโกโจหรอกแต่ว่าผมจะลองหาดูนะฮะนี่ไอพวกโกโจกับนิ้วสุคุนะนี่หาได้จากเกาะนี้เลยนะครับ โกโจสุคุนะจะเกิดอยู่ที่เกาะนี้น่าจะเกิดทุกสิบนาทีหรือไม่ก็ห้านาทีนะครับโอเค นี่ใช้ผลแสงเนี่ยใครที่ใช้ผลแสงบอกเลยว่าจะสบายหน่อย ผลแสงแม่งตึงนะครับนี่ตึงมากครับ เฮ้ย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 เกือบตุยนะฮะแล้วพอฆ่ามันได้ก็มาเก็บกล่องครับผม อ่าแล้วก็ลุ้นว่าจะได้นิ้วสุกุนะไหมก็ทำไม่ได้ก็ทำใจทำใจไม่ได้ด้วยครับโอเค อ้าวเกมนี้ก็ถือว่ามันดีฮะส่วนพวกโกโจนิ้วสุกุนะจะสอนหาในคราวหน้าสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้เกมนี้ผมว่ามันมันใช้ได้เลยนะครับก็ใครอยากเล่นลองมาเล่นได้ครับมันมันตรงที่แบบว่าสู้กับมอนแล้วมีเอฟเฟกต์สะใจผลแสงอะไรก็แรงจัดนะครับแล้วก็มีแบบว่าพวก อะไรให้เราไปหาแล้วก็มา craft นี่ ดาบเซเบอร์มันจริง เอา skill ไม่ออกมาวะ นี่ฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า